สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 2565 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด วันนี้ก็จะมาแนะนำเคล็ดลับเกี่ยวกับ วิธีที่จะทำให้เรามีรายได้เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำ ทั้งฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นการ แปรรูปการขายพันธุ์ ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีที่จะทำให้เรา มี รายได้เข้าทั้งฤดูกาลสำหรับ คนที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ถ้าเราเริ่มปลูกใน เดือนมกรา ก็เราต้องทำ รายได้จากการปลูกเริ่มตั้งแต่เดือนที่ 5 นั่นก็คือการขายท่อนพันธุ์ เราจะสร้าง รายได้จากการขายท่อนพันธุ์ได้ยังไง ก็ถ้าเรามีช่องทางใน Facebook ก็จะเป็นการสร้างตัวตนให้คนรู้จัก หรือว่าเราจะ ไปในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ก็สร้างคอนเทนต์ให้คนติดตาม ก็แนะนำให้ทำตั้งแต่เริ่ม ตอนที่เรา ปลูกอ้อยคั้นน้ำเลยนะครับ ก็จะทำให้เรามี รายได้ เริ่มตั้งแต่เดือนที่ 5 ที่สามารถจำหน่ายพันธุ์ได้ ส่วน ช่องทางต่อไปเมื่ออ้อยเราถึงเวลารีดน้ำ อ้อยเราได้ 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือนขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการแปรรูป อ้อยการขายน้ำอ้อยสด แนะนำให้เราแปรรูปเป็นน้ำอ้อยสด ถ้าเหลือก็สามารถที่จะนำไปทำไซรัปน้ำอ้อยก้อน น้ำอ้อยผง ส่วนเราจะทำแบบไหนนั้นก็มีเยอะนะครับใน YouTube ในช่องผมก็ทำไว้ ให้ดู 2 คลิป ทั้งที่เป็นน้ำอ้อยก้อน แล้วก็น้ำอ้อยผงไซรัปก็ ดูได้นะครับ เลื่อนชมในช่อง ก็อย่าลืมกดติดตาม ไว้นะครับ มีเนื้อหาสาระดีๆ อีกมากมายที่จะนำมาแบ่งปันให้ทุกท่าน ได้ติดตามในช่องนี้ อย่าลืมครับ เราต้องมีรายได้ตลอดเส้นทางในการที่เราจะปลูกอ้อยคั้นน้ำไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องเราอาจจะทำเกี่ยวข้องอย่างผมก็ทำมีดขูดใบอ้อย ขูดผิวอ้อยเสริม ตัวนี้ก็จะอยู่ ใน เส้นทางข้างเคียงเกี่ยวกับน้ำอ้อยสด เป็นผลพลอยได้ในสิ่งที่เราทำ ตัวนี้ก็จะเป็น รายได้เสริม บางคนก็จะ มีขายเครื่องคั้นอ้อย ก็อาจจะเป็นนายหน้าหรือว่าถ้าใครมีต้นทุนก็สามารถ ที่จะนำมาขายเพิ่มรายได้ในช่องทางตรงนี้ได้ส่วนตัวผมนั้นก็จะ ขายมีดขูดผิวอ้อย4ใบมีดตัวนี้ นี่ก็เป็นลูกค้าที่มาซื้อท่อนพันธุ์ นี่ครับมาจากหลากหลายสายที่ เราก็ ต้องทำช่องทางก็เหมือนที่ผมเกริ่นไว้นั่นแหละครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเมื่ออ้อยเราได้5เดือนเราก็ต้อง ขายท่อนพันธุ์ แล้วก็เมื่อ อ้อยเราได้ พอที่จะคั้นน้ำเราก็ แปรรูปขาย ถ้าไม่มีเวลาก็ ขายใน Facebook ใน ช่วงที่ขายดีก็จะเป็นตั้งแต่หน้าหนาวมาจนถึงหน้าร้อน ตุลาจนถึง มิถุนายนนะครับก็ประมาณ8เดือนช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราสามารถ แปรรูปขายน้ำอ้อยสดหลังจากที่ อ้อยของเราได้8เดือนขึ้นจนถึง1ปี2เดือน3เดือนประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเราปลูกเยอะก็จะสามารถขายลำ ในส่วนนี้ได้เช่นกันแต่ว่าการขายลำจะได้น้อยกว่าการขายน้ำอ้อยสด ก็อยากให้เราทำตลาดในทุกช่องทาง ก็จะมีลูกค้าอย่างผมก็ได้ทั้ง YouTube แล้วก็เพจ ก็แนะนำให้ตั้งเป็นชื่อเดียวกันนะครับจะได้ ง่ายไม่สับสน อย่างผมตั้งเป็นอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดก็เป็นทั้ง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ก็จำหน่ายท่อนพันธุ์ ขายน้ำอ้อยสดบ้าง แล้วก็ส่วนมากจะขายท่อนพันธุ์แล้วก็มีดขูดผิวอ้อย ตรงนี้ก็จะเป็น รายได้หลัก ในช่องทางการจำหน่ายถ้าเราทำสื่อให้ดีพอก็จะได้แบบที่เราต้องการสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้